นี่ครับเพื่อนๆเราจะเดินทางไปอีกหนึ่งรังลาวนะครับ เอาไป ล้างมือล้างตั้งนะครับไปรังที่ซ่องต่อลาวนะครับ พึ่งรังสวยๆปีนะครับทีนี้ มาทีนะครับรอบนี้ก็ พึ่งโยตึงตะนุ่นแล้วก็ตามตามไปนะครับ ทุกปีเดี๋ยวผมมาตีนี่นี่ครับโอ้ เดินกันนะครับเพื่อนๆครับ มองขึ้นกวนนะครับแค่รถไปถึงจอดต้องเดินไปประมาณเป็นโลสองกิโลเราไปขึ้นกวนต่อละเป็นโลสองโลละตอนไหนจับรังนะครับ ปีนี้ถือว่าได้มาตีง่ายๆนะครับ โอ้ผมไม่ยากครับเนี่ยปันเนียอะไรเพื่อน อยู่ถึงเรื่องเลย มาดูกันก่อนครับ นี่ครับเพื่อนๆมาถึงไม้พึ่งเลย อยู่ตอนลำเป็นนะครับเพื่อนๆตอนเดิมลาวนะครับผมเคยเจอกันคนเดี๋ยวไม่ได้ตีนะครับ นู่นกับดำตรงกลางโจ้เลยเห็นไกลๆเลยนู่น ดำลื่นกันเลย ยังสวยลาวนะครับ อืม หัวน้ำน่าจะอยู่กลางรังนะครับแล้วก็โยมาตอนนะครับผมตายนะครับ เพราะว่าปลายกิ่งมันต่ำว่านิดนึง เดี๋ยวก็คอยไปลุ้นกันเลยนะครับเม็ดกว่าๆแล้วดังนี้ครับเพื่อนๆ โอเค ตามกบค้นครับเดี๋ยวขึ้นไปลุยกันเลย ที่มานครับผม เตรียมพร้อมแล้ว มีตั้ง มีรังรังเล็กนะครับที่จับมากระเดียว น้ำว่านนะครับบุกับโอ้ ประมาณเสียขวดได้นะครับเสียขวดโอ้ มีประมาณอกลูได้นะผมว่า เกือบเกือบไปทำไม่ได้อกลูกันดิ เสียขวดกว่าเดี๋ยวรังนี้เราก็ไปรุ่นนี่ละปันนะครับ ตามกบคนเดี๋ยวลุยกันเลย ตอนนี้นะครับอยู่ กระดึบขึ้นไปประมาณ น่าจะประมาณเม็ดน่าจะได้โอเคลุยครับผม เดี๋ยว อุ้ยน้ำมันกันเลย น้ำมันได้นะครับน้ำนะครับ จุดกบโคนนะครับมันเป็นกระโต้ กระโต้แบบนี้เพิ่งลงนะครับบางครั้งนะครับ ไม่เตะกุนนะครับจุดไปยักทางหลังตรงกันไว้ว่านะครับ โอ้ก็มีฟันนะครับลุยกันเลย กู้ โอเคเพื่อนๆประมาณสองเมตร อุ้ยจุ่ม โอ้ใหญ่อยู่ วันเลยวัน ว้าว วันน้ำสวยครับผม สวยอยู่สวยอยู่ ลุย นี่ครับเพื่อนๆช่วยมาครับเพื่อนครับ อืม ก็จะตกลงน้ำนะครับเพื่อนๆ โอเคแป๊บนึงนะครับ ที่จะไปปัดน้ำบ้านนะครับผม ลมก็แรงนะครับ นี่ ลองกินกันไหมครับเพื่อนๆนี่นะครับเราจะบอกว่าน้ำหวานนะครับ ก็จุ่ม เป็นใจดังนี้ก็โตมาไหมนะครับ ไม่มีอะไรนะครับ ตรงนั้นนะครับ โอเค ตรงนี้นึง ของผมแต่งดีนะครับผมจะตัดนี่หลังบ้านนี่ อืม เป็นซองกินนะครับกันตกนะครับหัวน้ำ โอเคกินเด็ดลงเลยครับผม สวยนะครับ อืมชิ้นที่สองครับเพื่อนๆชิ้นที่สามครับผม เสร็จภารกิจนะครับ น้ำน่าจะประมาณสามขวดอู้ น่าจะได้นะครับมีตัวนี้นึง หันเรือไว้นะครับ ดูนะครับเรือแบบนี้ อยู่ในนอนในป้องกันตีนะครับ อารมณ์ไม่ปัดดังก้าแต่อยู่ในนอนนะครับ โอเค ดูนะครับ โอ้เยอะแล้วเรา นี่เรื่องอะไรประมาณรุ่นกันแล้วนะครับเพื่อนๆลงโขนนะครับผมเดี๋ยวไปเจอด้านหลังไปอัปเดตพวกนั้นดูนะครับนี่ครับเพื่อนๆลงมาตึ้งกันนะครับ มี ได้ตรงนั้นมานิดนึงนะครับไอ้โนเว้นไปรุ่นกันอีกสักรอบหลาวนะครับ นี่ตรงปีนะครับบัวน้ำยังไม่ปิดตานะครับแต่ช่วยนะครับถือว่าเต็มนะครับแบบนี้ก็น่าจะประมาณ สามขวดกว่าๆนะครับอย่างนี้
ด้วยบุ
ช่วยมาสีตองเลยอย่างนี้
เออเป็นที่ต้องเลย
อย่างนี้นะว่านเข้มนะครับไม่จิ้มเลยที่เดี๋ยวต้องชิมเลยก่อน พิสูจน์ก่อน ส่วนอย่างเล็กนู่นมันอมเปรี้ยวนิดนึงนะครับ อืม ลองดูก่อนนะครับมันมีหลายโซนครับพึ่งมันผมกับบางโซนมันก็เปรี้ยวบางโซนก็ขมบางทีบางโซนก็หวาน อืม อันนี้หวานเข้มเลยครับ
อืม ช่วยทางนี้ที่ต้องช่วย
อืม อ่ะนี่ครับหน่อเรื่อง ฝ่ายตั้งครับเดี๋ยวกันเดี๋ยวเรื่องจุน <laughs> นี่การลบมาเดี๋ยวการลบมาคนเดียวด้วยนะครับ
ก็แล้วไปกุนเลือดจุน
การลบมาคนเดียวจนจ้องคนนู้นจุนนะครับ <laughs> ยังแต่รถคนจุนนะครับ
ลูกจ้าปนหน้าเลยนี่
อืม นี่ทางนี้ว่านดี
อืม
นี่ครับเปิดเปิดเลยตีเด็กเดียวจะอินจะจีนเลยว่าเราตีเลยนะครับ มันจะโว้นิดนึงนะครับดูครับเดี๋ยวผมตัดวันนางไปกันเดียวนั่นไงครับผม สั้นๆนิดนึงนะครับพอลงมา อินเดียเป็นโว้โว้อยู่เลย
เป็นแบบโนพินโนอะไร
มัน ไปหน่อยเลยหน่อยเลยเพื่ออยู่ นี่ครับรังที่สองนะครับเพื่อนๆนี่ก็ได้สี่ขวดเหมือนกันนะครับส่วนโนจะเป็นรังเล็กนะครับรังเล็กได้สี่ขวด รังที่สองได้สี่ขวดลาวนะครับสวยนะครับ กาติดเดียวนะครับนี่ครับมันมันมันเขียนนี้นะครับมันมันกาต่างกันไม่หมานะครับโอเคครับผม ทั้งหมดนะครับแปดขวดครับผม